ท่าหน้าบ้านตอนนี้ก็ ใช้วิธีการปรับเปลี่ยนงบประมาณของเมืองพัทยาเองเพื่อที่จะมาซ่อมแซมนะเพื่อให้ใช้งานได้ดีและปลอดภัยก่อนอีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือ ท่าที่จะสะพานที่จะเดินไปหาดเทียนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มาซ่อม เสาตอม่อสะพานที่ของเดิมเนี่ย มีความชำรุดเสียหายอย่างมากเนี่ยตอนนี้ได้ซ่อมเสาสะพานที่หาดเทียนเสร็จแล้ว นะครับกำลังที่จะดำเนินการในการที่จะซ่อมผิวสะพานแล้วก็ทำ รั้วราวกันตก นะครับเพื่อที่จะให้ ทางนักท่องเที่ยวได้เดินไป นะครับอย่างปลอดภัยส่วนที่ทางเชื่อมที่หาดทองหลางกับหาดตะแหวน ก็ตอนนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยทั้ง3ส่วนในพื้นที่เนี่ยเป็นการบริหารงบประมาณของเมืองพัทยาเองในส่วนนี้เพื่อที่จะทำให้การใช้งานนะครับของทั้ง3ส่วนเนี่ย ได้มีความสะดวกและก็ปลอดภัยก่อน นะครับหลังจากนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบก่อสร้าง สะพานท่าเทียบเรือที่ ท่าหน้าบ้านเนี่ยที่อย่างมาตรฐานซึ่งในขณะนี้แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในระหว่างการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งก็คาดว่าจะดำเนินการได้ในปีหน้านะครับปีนี้ก็แค่ซ่อมแซมไปก่อน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือที่บริเวณสะพานตะแหวนได้ดำเนินการในการออกแบบสำรวจแล้วก็ประมาณการไว้แล้วนะครับสำหรับในการที่จะ ซ่อมแซมสะพานที่ หาดตะแหวนนะครับซึ่งก็จะดำเนินการในปีหน้าเช่นเดียวกันก็จะทำให้ต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าหน้าบ้านท่าหาดตะแหวนบริเวณทางเดินเชื่อมพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆในบริเวณพื้นที่ชายหาด หรือว่าพื้นที่สำคัญต่างๆเนี่ยก็จะมีความสวยงามสะดวกสบาย อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของหาดแสม นะครับหาดแสมตอนนี้มีโครงการในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ นะครับให้มีความสวยงามโดยคำนึงถึง ในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมและการกลมกลืนกับธรรมชาติอยู่ในระหว่างการออกแบบอยู่นะครับซึ่งก็จะทำให้ หาดแสมซึ่งเป็นชายหาดที่ เมืองพัทยาเป็นผู้ดูแลอยู่เนี่ยจะได้มีความสวยงามมีการจัดระบบระเบียบ นะครับส่วนในชายหาดอื่นๆก็ร่วมกับทางชุมชนกับทางผู้ประกอบการในการที่จะจัดระเบียบนะครับแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับให้มีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัย